นี่ค่ะเทียมเชียร์นะคะจังหวัดระนองนะคะดูบรรยากาศค่ะ นี่ค่ะจังหวัดระนองนะคะมีมาจากสุราษฎร์ชุมพร แล้วก็ เด็กๆอาติอาลิน พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะพร้อมไหมจ๊ะ ระวังนะลูกเดี๋ยวอะ ตีลังกา เออถ่ายละ
เอาไปกินบ้าง
เอานี่คนนี้แข่งด้วยไหมคะ คนนี้แข่งด้วยไหมคะ
ได้ถึงยังตัวเล็ก
จะมีร้านค้า นี่จ้ะ ของกินนะมาเลือกได้นะคะ ข้างสนามกีฬา พี่อาตินกินอะไรคะ เอาไม่เป็นไรลูก กินอะไรลูก ยำเหรอ โอเค
เอาขอร้องอะไรบ้าง ขอบคุณครับน้องอะไรลูกเอาไปเพิ่งเอาไป
ยำไก่แซ่บใส่ผักด้วยไหมลูก โอเค ไม่เผ็ดนะน้องน้องกินเผ็ดไม่ได้โอเค
แม่ยั้งเลยนะ
ได้แล้วลูก
จะได้น้อยๆลง
โอเค
เราจะให้น้อยๆน้อยๆลง วางแผนแล้วให้เผ็ดๆมันได้ขายน้ำนะลูก
<laughs>
วางแผนไว้ตั้งแต่ที่เมื่อวานแล้ว ไปได้ขายน้ำน้องน้องเผ็ดน้องได้กินน้ำปอน
แผน เออ
ไหม
เออ
เออปอนนี่ไม่ได้เรื่องเลยเนาะ ไม่รู้นะวางแผนเลยปอน
โอเค ระนองเยอะมาก อ่า กองเชียร์นะคะกองเชียร์นะคะ น่ารักว่ะเลย อย่าตบกับผู้ปกครองข้างแล้วกัน เข้าให้เป็นลม
นี่เตรียมรถอีเวนต์มารอ
ดูไงชุดเขียวอะเรียกได้เลย จะเป็นลมนะคะตอนนี้กองเชียร์จะเป็นลมแล้วดมยาดมยาดมดมยาดม อ่านี่ตอนนี้เลือกคู่กันอยู่นะคู่แทบไม่มีเลย เลือกคู่กันอยู่นะจ๊ะในสนาม ลูกเราหนึ่งคนได้คู่แล้วนะคะกฤตินอัฏฐาวะละ ได้คู่แล้วเดี๋ยวยังไม่เห็นว่าคู่คนไหนนะ
โอ้ยไม่ได้น้องนี่แข่งไม่ได้
คู่อาติน คู่อาตินใครวะคู่อาติน อุ้ยคนนี้ไม่ใช่คู่อาตินนะอ๋อหรือว่าคู่
อาตินน่าจะน่าจะสายเหลือง
โอ้ยใหญ่กว่าอาตินเนาะใหญ่กว่าอาตินนะ
ใหญ่กว่าอาตินนะ
เท่าๆเลยนะ น่าจะคู่กันน่าจะคู่กัน
น่าใช่อะ
แม่น้ำหนัก โอ้สอสอเอมาเองเลย
น้ำน้ำ น้ำมาน้ำลูกน้ำ
เอาน้ำน้ำขออาตินก่อนนะลูก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาเร็วเดี๋ยวช่วยเชียร์ เชียร์หลักอยู่นี่ อุ้ยเดี๋ยวเสียงเราเข้าคลิปเขา เดี๋ยวเสียงเราเข้าคลิปเขาเราถอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้คู่คู่แข่งคู่เชียร์นะคะ
ทางชมรมเทควันโดจังหวัดระนองนะครับ
ไม่ได้เยี่ยวไม่ได้ขี้เลยหมาม้า
ตอนนี้นักกีฬาพร้อมแล้วนะครับโค้ชพร้อมยังครับ โค้ชเข้าห้องน้ำนะครับรบกวนข้ามคู่เลยครับ
สู้สู้อาติน อ้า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  ไม่ต้องห่วงจ้าไม่ต้องห่วงจ้า เจ็บใคร
อาเต้นอย่าล้มอย่าออกสนาม
เมื่อกี้ เก่งสวย ลูกกู กอดไม่ได้อะลูกดูดิเพื่อนนำอยู่ กอดอย่างเดียวไม่ได้ ฟีฟ่า อ้าว โดนหักแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามแต้มเองไม่เป็นไรลูกเตะสองที
เตะไปเลย ห้าที มองกัน อ้าว อ้าว ดีแล้วดีแล้ว เอาแต้มคืน อย่าเพิ่งหลับก่อนเตะก่อน มึงหลับก่อนเลยเพื่อนเตะเลย
อาเต้นขยับไปกลางเวทีนี่
มึงจะดึง อ้าว
ผลักเตะด้วยผลักเตะด้วยผลักเตะ ดันเตะดันเตะ
เตะตรงตรงเตะตรงตรง
ดันเตะ
เตะสูงสูงอ่ะ อ้าอ้า อ้า อ้า
อาเต้นดันเตะดันเตะอย่าผลักอย่างเดียว
อย่าผลักอย่างเดียวเตะด้วย
ดันเตะดันเตะ เต้นเลยหอบแล้ว
หอบแล้ว แพ้อยู่นะ เออ อย่าดึงเสื้อ
ดันเตะไม่ดันอย่างเดียว
เตะก่อน
ดันเตะ
มันไม่ใช่ยกขาดีมันจะไปยกตรงใกล้ๆ หอไปแล้วหอไปแล้ว มึงวิ่งเลยมึงไม่ต้องเตะแล้วมึงวิ่งเลยรำคาญ
ดันเตะ
ใจเย็น
ดันเตะ
ไม่ได้ ไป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  ต้า เติ้ลกองเชียร์มาเพิ่มนะจ๊ะ นุนค่ะลินดาคู่ต่อไปนะคะ นูนุนวอร์มกันอยู่ วอร์มกันอยู่ วอร์มกันวอร์มกัน มาหาโค้ชแล้วลูก ยกขาให้สูงนะลูก สู้ได้
ทุกเนื้อก่อน ทุกยกด้วยเพื่อนทุกยกหน่อยเร็ว ใจเย็นใจเย็นมาเล่นใจเย็น ครับใจเย็น
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกเก่งแล้วเก่งแล้ว เราต้องดูให้ดีก่อนนะลูก เตะสูงสูงลูก
บิดเอวหน่อยบิดเอวหน่อยนี่นักนี่ อาลินรักษาระยะไว้ เชี่ยว นี่มองคู่ต่อสู้มองคู่ต่อสู้ ตั้งการเร็ว พัชเชย พัชเชย เฮ้ยลุกลุกเอ้า พัชเชย
อ่ะ <laughs> อย่าดึงเสื้อลูก
อย่าดึงอย่าดึงเตะสูงๆหน่อยอาลินเตะต่ำไปเตะสูงนิดนึงนะ
โอเค เก่งมาก อย่าแลกคะแนนนะลูก ไม่ต้องดูคะแนนเตะอย่างเดียว เออ เตะเตะเออ เตะ เตะเออ เออ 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 เตะแล้วเออ โอเค มันสู้กว่านะ